สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง มนุษย์ต่างดาวที่มาเกิดเพื่อช่วยโลก หรือ The Three Waves of Volunteers and the New Earth ผลงานการเขียนของ โดโลเรส แคนน่อน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ เป็นเนื้อหาของบทที่ สิบเจ็ด อีกหนึ่งการเผชิญหน้า เรามาฟังเนื้อหากันได้เลยครับ ขอย้อนกลับไปในคืนที่ร่างกายแห่งแสงของเธอถูกพาตัวไป ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจำได้แล้ว มันเป็นครั้งแรกที่เธอแยกทางจากสามี เป็นครั้งแรกที่เธอกล้าที่จะก้าวออกไป เป็นครั้งแรกที่เธอหลุดพ้นจากความลุ่มหลงในตัวเขา เธอเคยกลัวที่จะจากไป มันเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ ถึงเวลาที่เธอต้องระลึกได้แล้วว่ายังมีอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้นอยู่อีก ดังนั้นเราจึงมีการมาเจอกันในค่ำคืนนั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้น และสิ่งนี้เกิดขึ้นสำหรับเธอคนเดียวใช่ไหม ไม่ใช่สำหรับลูกๆ เด็กๆมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง ลูกชายของเธอก็มีอย่างแน่นอน ลูกสาวของเธอกลัว แต่ลูกสาวของเธอก็มีพลังมากกว่าที่เธอรู้ ประสบการณ์นี้สำหรับเจเน็ต มันคือเสียงปลุกเพื่อให้เธอตื่นขึ้น เธอคิดว่าชีวิตของตัวเองจบสิ้นลงแล้ว แต่ไม่ใช่เลย แล้วเราต้องเข้าแทรกแซงเธอเป็นระยะ เพราะเธอเสียใจอย่างมาก นี่เป็นปัญหาจากการที่เธอไม่ได้มีชาติภพที่มาเกิดบนโลกมากนัก แล้วคุณบอกว่าบางครั้งเธอก็ถูกพาไปปรับสภาพทางร่างกายเหรอ บ้างก็ทางร่างกาย บ้างก็ทางอารมณ์ มีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ไหม เธอใกล้ถึงจุดวิกฤตกับประสบการณ์ทางกายภาพแล้ว ในตอนที่เป็นเด็กด้วยน่ะเหรอ ใช่ ในตอนที่เป็นเด็ก มันคือความเสียใจอย่างยิ่ง ด้วยความเหงาและการถูกทำร้ายอย่างแสนสาหัส จึงจำเป็นต้องมีการปรับตัว เพื่อให้เธอมีสมดุลเพียงพอที่จะสามารถทำงานทางกายได้ เจเน็ตคิดว่าเธอได้สื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว และฉันพบว่าความเข้าใจของเราเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่น้อยมาก คุณจะช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่า เธอได้สื่อสารกับใครในขณะที่กำลังทำงานอยู่ เธอทำงานกับหลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายระดับ และทุกๆระดับล้วนทำงานร่วมกัน บ้างก็เป็นลำแสง บ้างจำเป็นต้องมีร่างกายเบื้องต้น ในประเภทต่างๆแบบคุณ บ้างยังเป็นเพียงแค่จิตสำนึก บ้างก็เป็นแค่แสงสว่าง บ้างเป็นสรรพสิ่ง และฉันก็ได้พูดคุยกับพวกเขามาเกือบทั้งหมดแล้วล่ะ ถูกต้อง งั้นคุณก็เข้าใจแล้วใช่ไหม ฉันคิดว่าคนเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับการคิดถึงเรื่องมิติที่มีความหลากหลาย เราคิดถึงในแง่ของการเป็นมนุษย์ต่างดาว ยานอวกาศ และสิ่งที่มีรูปร่างต่างๆ มิติที่หลากหลายคืออะไรกันแน่ มิติที่หลากหลายก็คือสิ่งมีชีวิต ที่รับรู้ทุกภพชาติในเวลาเดียวกัน ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต สิ่งมีชีวิตหนึ่งหนึ่งสามารถเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายได้ในเวลาเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่พวกคุณทั้งหมดเป็นอยู่ คุณแค่ไม่ได้ตระหนักถึงมิติที่หลากหลายของตัวเอง คุณรับรู้ได้เฉพาะตัวคุณเองเท่านั้น เพราะมันจะท่วมท้นเกินไปสำหรับพวกเราที่จะรับได้ไหว ถ้าเรารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด แม้ในขณะนี้คุณอาจไปอยู่ในอนาคตก็ได้ นั่นจึงหมายความว่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งหนึ่งสามารถเป็นได้หลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุณลองนึกภาพดู ฉันขอพูดแบบนี้ละกัน คุณอาจมีชีวิตมากมายหลายภพชาติข้างนอกนั้น ทุกๆคนจึงสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับตัวตนของตัวเองที่ดำรงอยู่ในตอนนี้ได้ใช่ไหม แต่เราไม่รับรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ไม่ยังไม่รับรู้ ระหว่างเซสชั่นต่างๆ ก็มีคนที่บอกฉันแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพวกเขาอยู่ในสภาวะนี้ หรืออย่างที่คุณได้บอกฉันว่า อดีตชาติไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอีกต่อไป การระลึกชาติว่าพวกเขาเคยเป็นใครมาก่อน ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญอีกต่อไปแล้ว นั่นก็เพราะอิทธิพลของชาติอื่นๆในตอนนี้ไม่ได้เข้มข้นเหมือนเดิมอีกแล้ว มันกำลังลดทอนความสำคัญลงไป ผู้คนกำลังออกจากความฝัน ออกจากภาพลวงตา ออกจากอิทธิพลนั้น และเข้าสู่ครอบครัวจักรวาลมากขึ้น คุณหมายความถึงอะไรที่ว่าออกจากความฝัน ออกจากภาพลวงตาของการแบ่งแยก ออกมาจากภาพลวงตาของการมีชีวิตอยู่ ภายในขอบเขตของชีววิทยา บนดาวเคราะห์ของคุณเท่านั้น ไม่ใช่อะไรอื่น อิทธิพลเหล่านั้นไม่รุนแรงเท่าเดิม ดี เอ็น เอ ของคุณกำลังเปิดออก อาร์ เอ็น เอ ของคุณกำลังเปิดออก เราคุ้นเคยกับแนวคิดที่ว่าอดีตชาตินั้นเป็นสิ่งที่ส่งอิทธิพลต่อปัจจุบันชาติ ในโครงสร้างแนวระนาบแบบเส้นตรง นั่นก็ใช่ แต่คุณไม่ได้ทำงานในโครงสร้างแนวระนาบเหมือนที่เคยเป็นมาอีกต่อไป คุณกำลังก้าวสู่อีกมิติหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าอิทธิพลของโครงสร้างแบบระนาบจะไม่รุนแรงเท่าเดิม ฉันยังมีลูกค้าบางคนที่ต้องทำงานในระดับนั้นอยู่ ใช่ แล้วถ้าพวกเขายังคงทำงานภายในระนาบแบบนั้นอยู่ คุณก็จะทำด้วย พวกเขาแค่ยังไม่เปิดการทำงานนั้น ซึ่งก็ไม่เป็นไร พวกเขาทั้งหมดอยู่ในที่ที่ควรต้องอยู่แล้วเหรอ ใช่เลย ไม่ใช่ว่าทุกคนจำต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งหมด ไม่งั้นก็จะไม่มีความหลากหลาย มันคงไม่น่าสนุกเท่าไหร่ นั่นก็จริงอยู่ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันต้องทำงานร่วมกับแต่ละคนในจุดที่พวกเขาอยู่ แน่นอน ฉันเคยได้ยินมาว่ากรรมในตอนนี้ก็แตกต่างออกไปแล้วถูกต้องไหม ถูกต้อง ณ จุดนี้กรรมคือทางเลือก ทั้งการก้าวเข้ามาหรือก้าวออกไป ยังมีผู้ที่เลือกเข้าสู่กรรมด้วย พวกเขาติดอยู่ในกรรมเหรอ แน่นอน ลองมองไปรอบๆดาวเคราะห์ของคุณดูสิ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันเคยได้ยินมาว่ามันเป็นเหมือนกระดาษดักจับแมลงวันที่เหนียวเหนียว นั่นใช่เลย และพวกเขาก็ติดอยู่ ถ้าพวกเขาเลือกมัน เกิดอะไรขึ้นกับเจเน็ตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในตอนที่เธอบอกว่าได้เห็นตัวเองเสียชีวิตไป เธอมีอาการติดเชื้อรุนแรง แล้วเธอก็เห็นตัวเองล้มลงกับพื้น ฉันเดาว่าเธอคงออกจากร่างไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นเหรอ เธอเสียชีวิต เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าประหลาดใจ เกิดจากการติดเชื้อหรือว่าอะไร ใช่ เธอสิ้นหวัง เธอไม่เห็นบทบาทของตัวเองบนโลก เธอรักมันอย่างสุดหัวใจ ซึ่งนั่นอาจสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงต้องมีการปรับเปลี่ยน สิ่งต่างๆถูกแก้ไข แต่การกระทำดังกล่าวกลับส่งผลกระทบต่อความทรงจำในแบบรู้ตัวของเธอ และเธอก็สูญเสียความทรงจำไปอย่างมาก เธอเสียชีวิตในวันนั้นจริงๆใช่ไหม ใช่ แล้วเธอก็ได้กลับเข้าสู่ร่างกายทันที หลังจากการปรับเปลี่ยนนั้นใช่ไหม ไม่ ไม่ได้กลับไป จิตสำนึกไม่ได้หวนกลับคืนมาอย่างเต็มที่ เป็นระยะเวลานานเกือบ สามสิบหก เดือน ฉันคิดว่าถ้าร่างกายตายไป เธอก็ต้องกลับเข้าสู่ร่างกาย เพื่อให้มันยังคงมีชีวิตอยู่ เธอได้รับการดูแล แต่เธอทำไม่ได้ เอาล่ะ เราจะอธิบายให้คุณฟังแบบนี้ เธอมีมากพอที่จะทำหน้าที่ในระดับที่ต่ำมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป การบูรณาการก็เกิดขึ้น ตัวตนของเธอได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ตัวตนขั้นสูงของเธอ ซึ่งเป็นตัวตนโดยรวมของเธอ ได้เข้ามามากขึ้น คุณพอเข้าใจไหม ตอนนี้เธอไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งนี้ แม้ว่าในบางระดับ เธอก็มีความเข้าใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมด รอเดี๋ยว รอก่อน เธอไม่ได้รับอนุญาตให้สัมผัสกับปรากฏการณ์แสงสีขาวที่มนุษย์ได้สัมผัส ความทรงจำนั้นถูกปลดปล่อยออกไป ไม่เช่นนั้น เธอก็คงไม่ได้หวนกลับมา ฉันเคยเจอเคสอื่นๆที่บุคคลนั้นได้มีประสบการณ์เฉียดความตายและหวนกลับมา โดยที่ไม่มีความทรงจำทั้งหมด หรือมีบางส่วนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย มีการอธิบายว่าประสบการณ์นี้ช่างงดงาม สงบสุข และสมบูรณ์แบบมาก ในด้านจิตวิญญาณ หากพวกเขามีความทรงจำครบถ้วน พวกเขาก็คงไม่อยากกลับคืนไปสู่ชีวิตที่วุ่นวายนี้ พูดอีกอย่างก็คือ ร่างกายสามารถมีชีวิตอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องมีวิญญาณ หรือจิตวิญญาณทั้งหมดอยู่ในนั้นใช่ไหม มีความผูกพันกับวิญญาณของเธอ ที่เกิดขึ้นมาเป็นความผูกพันที่แข็งแกร่งกับวิญญาณของเธอที่ทำให้เธออบอุ่นอยู่ที่นั่น ความผูกพันกับวิญญาณของเธอไม่แข็งแกร่งพอ เนื่องจากความเสียหายที่เธอได้รับ ไม่ใช่แค่ความเสียหายทางร่างกายจากความเจ็บป่วยเท่านั้น แต่รวมถึงความเสียหายทางสภาวะอารมณ์ด้วย เธอแตกต่างไปตรงที่เธอมีปัญหาในการมาอยู่ที่นี่ ความเสียหายทางจิตใจนั้นลึกซึ้งมาก ตอนนี้มีกระบวนการกระตุ้นประสาท ซึ่งอิงจากความผูกพันกับวิญญาณของเธอที่เกิดขึ้นตลอด สามสิบหก เดือนที่ผ่านมา ซึ่งไม่ได้ทำให้เธอกลับมาเพื่อเป็นตัวตนของคนคนนี้มากขึ้น ในช่วงเวลานั้น เธอไม่สามารถทำหน้าที่ในฐานะมนุษย์อย่างที่เคยเป็นเมื่อก่อนได้ คุณเข้าใจไหม ฉันไม่เข้าใจจริงๆ แต่ฉันปล่อยให้พวกเขาได้อธิบายอย่างดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ และแม้กระทั่งในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้ อีกครั้งเพื่อให้ทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้น มีกระบวนการหนึ่งได้บังเกิดขึ้น เธอจึงมีความขัดแย้งจากสภาวะจิตสำนึกกับสิ่งอื่นๆที่กำลังเกิดขึ้น ในสภาวะหลากหลายมิติ ซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะบูรณาการทั้งหมดนั้น และด้วยเหตุนี้ เธอจึงมีข้อบกพร่องทางบุคลิกภาพที่เธอมองเห็น และเธอเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นข้อบกพร่อง ในหนังสือจักรวาลที่ซับซ้อนเล่มสอง มีอยู่สองเคสที่บุคคลนั้นเสียชีวิตลง และส่วนใหญ่ของดวงวิญญาณก็ไม่ได้อยู่ในร่างกายเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ในทั้งสองเคสนั้นต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่วิญญาณทั้งหมดจะหวนกลับคืนมาและร่างกายก็กลับมาทำงานได้ตามปกติอีกครั้งบุคคลนั้นได้อธิบายว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนกำลังละเมอหรืออยู่ในความฝันพวกเขามีปัญหาในการเชื่อมโยงสภาพแวดล้อมทางกายภาพของตัวเองซึ่งคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวก็สามารถสังเกตได้อย่างชัดเจนว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไป เราอยากบอกสิ่งนี้กับคุณมีบางคนที่คุณจะได้พบในสภาวะของความฝันซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการเตรียมความพร้อมบนโลกใบนี้มากกว่าที่คุณจะสามารถจินตนาการออกได้ในตอนนี้ มีบางคนที่นำข้อมูลเฉพาะเจาะจงมาสู่รูปแบบนี้ เราอยากจะบอกสิ่งนี้กับคุณด้วยว่า มีบางคนที่ต้องนำสัจธรรมมาเผยแพร่เป็นการนำความจริงนั้นมาเผยแพร่โดยไม่มีวาระซ่อนเร้นไม่มีการบิดเบือนใดๆและดังนั้นพวกคุณที่มารวมตัวกันที่มีแนวคิดแบบนั้นที่มีธรรมชาติแบบนั้นจึงรู้จักกันมากกว่าที่คุณรู้ เราอยากจะบอกเธอว่าให้มีความศรัทธาและไว้วางใจในทุกๆสิ่งที่เธอลงมือทำให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นในระดับเดียวกัน ทุกๆสิ่งที่จำเป็นจะมีอยู่ที่นั่นอย่างที่เธอต้องการ เราอยากจะบอกสิ่งเดียวกันนี้กับคุณพวกคุณทั้งหลายที่ได้ทำหน้าที่เพื่อเป็นสะพานเชื่อมต่อกันบนโลกใบนี้นั้น ล้วนเป็นที่รักอย่างยิ่ง เราไม่ได้หมายความว่าคนอื่นๆไม่ได้เป็นที่รักแต่เราอยากจะบอกคุณว่าพวกคุณกำลังทำคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ และยังมีผู้อื่นอีกมากมายที่รักและชื่นชมคุณ จงยึดมั่นในเจตนาของตนเองต่อไปเพราะคุณจะไม่มีทางล้มเหลว ฉันได้มีอีกเคสหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งได้เห็นแสงสว่างจ้าและเธออยากรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอชอบอยู่ใกล้ๆทะเลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอชอบการว่ายน้ำกับโลมา เธอเคยอาศัยอยู่ที่ฮาวายพักหนึ่งและนั่นคือสิ่งที่เธอได้ทำที่นั่นซึ่งในตอนนี้เธอก็ได้มาอาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียและยังคงอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำ พวกเขาบอกว่ามนุษย์ต่างดาวสื่อสารกับเธอได้แต่เธอไม่รู้เพราะพวกเขาปรากฏตัวให้เห็นในลักษณะที่ดูเหมือนโลมาในสายตาของเธอ เวลาที่ว่ายน้ำด้วยกันพวกเขาก็จะทำกิจกรรมหลายอย่างกับเธอโดยที่เธอไม่รู้ หนึ่งในนั้นคือการเอาสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวของเธอออกมา ฉันบอกพวกเขาที่ฉันเคยได้ยินมาว่าการฝังในตัวเธอนั้นไม่ได้เป็นผลเชิงลบอะไร พวกมันอยู่ในร่างกายของเธอด้วยเหตุผลบางอย่าง และพวกเขาบอกว่าใช่ พวกมันมีประโยชน์ และเมื่อบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว พวกมันก็จะต้องถูกเอาออกมา คุณไม่ต้องการมันอีกต่อไป แต่โลมาก็ส่งข้อมูลให้แก่เธอเช่นเดียวกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในตอนที่เธอคิดว่า เธอก็แค่ว่ายน้ำอยู่กับโลมาเฉยๆ พวกเขาปรากฏตัวแบบนั้นในสายตาของเธอ เพราะเธอเองก็มีพลังของโลมาเช่นกัน และพวกเขาก็รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเธอ เธอเป็นผู้ที่มาจากดาวแห่งน้ำ และกลุ่มวิญญาณของโลมาหลายกลุ่มก็มาจากดาวแห่งน้ำด้วย เธอมีความทรงจำเกี่ยวกับสถานที่นั้น และนั่นคือเหตุผลที่เธอหลงไหลในน้ำ มันทำให้เธอรู้สึกดีจริงๆ ที่ได้มีความทรงจำเหล่านี้อีกครั้ง ดังนั้นมนุษย์ต่างดาวจึงแสดงตัวต่อเธอในฐานะที่เป็นโลมา เพื่อที่เธอจะได้ไม่หวาดกลัวและยอมรับอย่างเต็มใจ เพื่อที่พวกเขาจะได้ทำงานร่วมกับเธอได้ อีกครั้งทุกๆอย่างนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดเสมอไป จบบทที่ สิบเจ็ด สำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นเนื้อหาของบทที่ สิบแปด นะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ